ในการทำงานเนี่ยนะครับในสำนักงานเนี่ยจะ มีการกำหนด ดูแลอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นตัวซึ่งเราจะกระตุ้นให้เข้ามาในพื้นที่3จังหวัดนี้ 5 กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกจะเป็นเรื่องของการแพทย์และสุขภาพนะครับ จะเป็นกรณีที่ดึงอย่างพวกกรณีที่ผลิตที่เกี่ยวกับการแพทย์เกี่ยวกับยาเกี่ยวกับวัคซีนอะไรพวกนี้นะครับหรือปัจจุบันเนี่ย มี ความพยายามที่จะให้ บริการในลักษณะการแพทย์ที่ชั้นสูง อย่างเช่น การซ่อมเซลล์อย่างเงี้ยครับการดูแลที่เกี่ยวกับยีนในร่างกายพวกนี้ก็จะมีการคุยที่เตรียมเข้ามาลงในพื้นที่อยู่เหมือนกันงั้นการแพทย์จะเป็นส่วนหนึ่งที่อุตสาหกรรมซึ่งเราจะดึงเข้ามาใน3จังหวัดนี้ เราก็จะเป็น อุตสาหกรรมดิจิทัลนะครับที่เกี่ยวกับเรื่อง อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องหุ่นยนต์นะครับแล้วรวมไปถึงเรื่องการป้องกันประเทศด้วย แต่ที่จะมาเยอะหน่อยก็จะเป็นในช่วงปีนี้กับปีหน้าก็จะเป็นเรื่องของการทำ Data Center กับ Semiconductor เข้ามาในพื้นที่นี้เยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับ Smart Electronic ก็จะมีการเข้ามา ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นว่าในพื้นที่ปัจจุบันเรามีอยู่บ้างแล้วนะครับ แต่ในปี 2 ปีนี้จะมีเยอะขึ้นตอนนี้เนี่ยในพื้นที่ชลบุรีระยองและรวมตอนนี้ลามมาถึงฉะเชิงเทราคนวิ่งหาที่ทำ Data Center กันเยอะนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีdemand ที่เกี่ยวกับเรื่องคนใช้ AI กันเยอะ ใช้การประมวลผลกันเยอะ เดี๋ยวนี้การประมวลผลการใช้ตรงนี้มันต้องใช้ Data Center ตรงนี้ก็จะมี แนวโน้มการลงทุนพวกนี้อยู่เยอะเหมือนกัน ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเรื่องยานยนต์สมัยใหม่นะครับ เกี่ยวกับรถ EV อย่างเงี้ยนะครับ EV 2 ปีที่ผ่านมามีการลงทุนเยอะ มาก ครับ แต่ปีนี้เนี่ยปีหน้าอาจจะชะลอตัวลงไปบ้างนะครับ ส่วนที่จะเกี่ยวข้องเยอะหน่อย ซึ่งฉะเชิงเทราอาจจะเกิดเยอะหน่อยจะอยู่ 2 ตัวนี้นะครับ 2 ตัวหลังเนี่ยก็คืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องสีเขียวนะครับ ก็คือหลักๆก็คือเกี่ยวกับเรื่องเอาอุตสาหกรรมชีวภาพคือเอาเบสของเกษตรมาแปรรูปนะครับ จะเกี่ยวกับเรื่องของ การทำแปรรูปอาหารต่างๆ เกี่ยวกับอะไรที่เป็นสีเขียวเนี่ยครับ การทำเรื่องที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มที่ 4 และกลุ่มที่ 5 จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการบริการ ซึ่งรวมถึงการท่องเที่ยว การขนส่งนะครับ แล้วการศึกษา นะครับ เพราะฉะนั้นในอุตสาหกรรมที่ผมบอกว่า รูปแบบของการตั้งต้นก่อนเป็นอุตสาหกรรม EEC เนี่ยจะแตกต่างจากอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่ขึ้นมาทำงาน นี้ตรงนี้ที่ผมบอกว่าการก่อให้เกิดอุตสาหกรรมที่ทันสมัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมคือตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในอุตสาหกรรมอื่นเขาอาจจะได้เข้ามาในพื้นที่นะครับ แต่ทางสำนักงานเราจะไม่ได้มีการโปรโมท เหมือนกับอุตสาหกรรมเรา คราวนี้ข้อมูลนี้อยากให้เห็นนะครับ แล้วก็อยากให้ท่านได้ทราบด้วยว่า ในพื้นที่